สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 18 เดือน 11 2025 พี่น้อง พ้อกันช่วงยามหนาวเนาะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดยามหนาวพี่น้อง มาแล้วก็เห็นเลยพี่น้อง เห็นเลย เห็นเลย เห็ดยามหนาวพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย นี่ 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 นี่พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดดินเนาะ ปีนี้ผลดี เห็ดดินออกยามหนาวพี่น้อง ป๊าด บ่น่าเชื่อเลย ดอกงามๆ ดอกงามๆ พี้ พี่น้อง พี้ ในใกล้ๆเฮือนเฮา ออกบ่ได้ไกลเลย ใกล้ๆเลย เห็ดหน้าหนาว แข็งๆเลย จี่ป่นกะแซ่บ แกงกะแซ่บนะพี่น้องนี่ โอ้ย ยังเตะนี่ ไก่มาเตะหักซ้ำโตนี้ โอ้ เห็ดออกหน้าหนาวพี่น้อง ปีนี้ผลดีอีหลีหลอ เห็ดก็ออกตลอดเลย ออกแปนๆพร้อมนะพี่น้อง ออกแปนๆเลย ตามเดิ่นเลย เห็ดดิน นี่ๆพี่น้องนี่ โอ้ ป๊าดโต มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆงามๆ ในเหง้าหว้า ออกในเหง้าหว้านี่พี่น้อง พี้ๆ นี่ ป๊าดโต ยังแข็งอยู่ มันเห็ดยามหนาวเนาะ มันบ่ค่อยเน่าง่าย พี้ๆ ดอกหนึ่ง โอ้โห หมาน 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 หมู่เดียวนี่กะได้หลายเติบเด้ หมู่เดียวพี่น้องนี่ ได้หลายเติบแล้ว งามขนาดพี่น้อง ป๊าดโธ่ บ่น่าเชื่อ เห็ดสิออกยามหนาว โอ้ แตก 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 เห็ดออกยามหนาวพี่น้อง โอ้ โตนี้เน่า หาเห็ดยามหนาว มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง เคยหาแต่ยามฝน อันนี้เห็ดออกยามหนาว เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ก็ออกเด้อนี่ ป๊าดโธ่ งามๆเลย โตนี้บ่ได้ โตนี้ได้อยู่ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใด งามพี่น้อง เห็ดข่า เห็ดข่าก็ออก เห็ดหน้าแหล่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย ถ้าแม่นฝนตกนี่เปื่อยเน่าหมดแล้วพี่น้อง อันนี้มันแดดลมหนาว มันก็เลยนานเน่า พี่น้องพี่ โอ้ หมาน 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 เป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง เป็นหมู่เลย กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง งามๆ งามๆ ดอกนี่เน่า เห็ดข่างามๆพี่น้อง เลาะเมือพี่น้อง แถวนี้บ่ยอมออกเลย เห็นแต่หม่องเขาเอาเห็ดก็ได้ ยามนี้ผู้ใดก็แล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลย ไผก็ไป เฮาพัดไปสวยแน่ เห็นแต่หม่องเขาเจ้าเอา ไผก็บ่มีเวียกเนาะ หาอยู่หากิน ผัดบ้านเฮานี่ โอ้ มักหาขนาดใดเห็ดนี่ ว่าแต่เห็ดออก เห็ดหยังออกก็คนเต็มเลย โอ้โต แดดขนาดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ แดดอีหลีอีหลอ นี่พี่น้อง เห็ดเฮาได้พอเอาะหนึ่ง อันนี้สิเป็นเห็ดยาง เห็ดหลัง เห็ดหน้าดิน เห็ดหน้าดิน เห็ดหลังดิน งามสุดนี่ เห็ดข่านี่ มันสิเป็นยาง หาลูกชายก่อน อยู่ไสเด้ หยัง เฮ็ดหยัง ปากคือมุ่มแท้
ใส่เบิ่งดูเห็ดปวก โอ้ เห็ด โอ้ มีอุปกรณ์ เสบียงอาหาร
เสบียงอาหารพร้อม ล้างแกง ล้างแกง
มันยังอะไรอยู่เลย
เห็ดยาง
แม่นใช่บ่
เออ
มันเป็นที่หนังงัวบ่
บ่ ถามตาไคว่าเห็ดหยัง
มันไข่กับไปบ่
ไปหาหน่อไม้
เห็ดดินน่ะเนาะ
เห็ดดิน
มีแต่เห็ดดินเนาะ
เห็ดเอิดอะนะ งามกว่าหมู่ เห็ดข่าเด้ งามกว่าหมู่
มันกินบ่
มันกินได้ไหม
กินบ่มันนะลูก
เดี๋ยว
มันแก้ว
เห็นแต่หม่องเขาเจ้าเอา
ใช่ป่ะ
แสดงว่าเขาเจ้าไปก่อนแล้ว
เออ ตัวเราไปสวย
อ้าว เพื่อจะไปได้
กินบ่
เอาให้คน
มันยังเห็น
เอา มันอ่อน
มันแก้ว
มันอ่อน
กัด มันยังวะลูก บ่แจ้
กินแล้วจังว่าบ่แซ่บ
โอ้ย น้องฮักเสีย
หยัง อย่าขืน ล้างแล้วแม่แกงกินข้าวเช้า
อันนี้แม่มันฮะ
ขายของนี่ก็ได้หน่อยนะ
หยัง หยัง
อันนี้แม่มัน
อันนั้นแม่มันน่ะ
ฮะ
แม่มันคือน้อยแท้ ฮะ
ไง ไง ไง
นี่แม่
อันนี้แม่น้อย
แม่น้อยแม่ใหญ่บ่
มีทั้งแม่น้อย มีทั้งแม่ใหญ่
คนไปอยู่ใส่กับไปนะ
ชมอยู่บ่
ก็ไปนั่งค่ะ ก็ไปนั่ง ไป ไป อย่ามาตาเขียวหลุ่มๆ เห็นมัน เห็นมัน เฮ้ย
คือบ่แกงให้เสือเหลือง คือเงียบแท้ เขาเข้าโรงเรียนอยู่
เขาแล้วเขาจะเงียบ
นึกว่าบ่มีไผมา
เออ
เข้าไปหาล้างแกงก่อนพี่น้อง ขั่วป่นก็ได้เนาะ ล้างขั่วป่นมันจังสิพอกิน ได้บ่หลายปานใด ล้างขั่วป่นเอา งามอีหลีตัวนี้ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี